ห่อนี้นะคะจะใช้สำหรับ หมักไก่นะคะ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งห่อนี้นะคะจะ ได้ไก่ประมาณสองกิโลกรัมนะคะ แต่ว่าไอวี่จะใช้แค่ ห่อเดียวนะคะ หมายถึงว่าด้านในนะคะ จะมีห่อนะคะ สองห่ออยู่ด้านในนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ที่ไอวี่บอกว่ามีสองห่อข้างในนะคะ นี่นะคะ หนึ่งห่อสำหรับหนึ่งกิโลนะคะ อีกหนึ่งห่อสำหรับหนึ่งกิโลนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ห่อเดียวนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเรามีไก่แค่ หนึ่งกิโลนะคะ ไก่นี้เราก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็บังข้างๆไว้นะคะ ทุกชิ้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าไก่เป็นตัวนะคะ เดี๋ยว ก็คงจะต้องใช้ สองซองนะคะ อันนี้ไอวี่ซื้อไก่แค่หนึ่งกิโลนะคะ ก็ใช้ซองเดียว ผงหมักตัวนี้นะคะ เราก็จะหมักเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรา คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเนาะ เมื่อเราคลุกเคล้าให้เข้ากันเรื่อยๆนะคะ เราก็ นำเขานะคะ ไก่นะคะ ไปเข้าตู้เย็นนะคะ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้กลิ่นนะคะ ของเครื่องเทศนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยกระเทียม ขมิ้น มัสตาร์ด ฟูนูกรีน รากผักชี แล้วก็พริกค่ะ แล้วตัวนี้นะคะจะมีน้ำมันถั่วเหลืองด้วยนะคะ มีสารป้องกันการจับตัวเป็นก้อนด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการจำกัดการบริโภคและไอโอดีนนะคะ ก็ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็ เป็นโซเดียมต่ำเนาะ จะมีส่วนผสมของน้ำตาล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วซอสผง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีเกลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน ไปค่ะ ไอวี่ก็คลุกเคล้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าตู้เย็น หนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาอบกันนะคะ วันนี้ไอวี่จะทำปีกไก่อบค่ะทุกคน วันนี้ไอวี่ก็อยู่ที่ร้านนะคะ พื้นที่ก็จะไม่พอในตู้เย็นนะคะ ก็ใส่ถุงไว้ก่อนนะคะ นำไก่นะคะ ใส่ถุงไว้ เดี๋ยวค่อยเอาไปอบนะคะ ใส่ถุงแล้วก็ผูกปาก ผูกปากถุง เทน้ำซอสลงไปในถุงด้วย เมียว จากนั้นเราก็ผูกปากถุงค่ะ นำไปใส่ตู้เย็นนะคะทุกคน ส่วนซองที่เหลือนะคะ ซองนี้นะคะ เราก็เก็บไว้แบบนี้นะคะทุกคน เก็บใส่ซองเดิมไว้นะคะ เพื่อใช้คราวหน้านะคะ แล้วซองนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เพราะว่าเราก็เก็บไว้เราจะได้รู้ว่า ผงในซองนี้คืออะไรนะคะ โอเคนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนไก่ที่เราหมักไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาอบทอดย่างนึ่งอะไรนี่แหละ ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคน ไป วันนี้ไอวี่ก็จะไม่วอร์มเตานะคะ ไอวี่ก็จะ อบไปเลยนะคะ ไม่ต้องวอร์ม เราก็ใส่ไปสักห้าชิ้นพอนะคะ ไอวี่จะใช้อุณหภูมิที่ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา สี่สิบห้า นาที แต่ทีเนี้ยเครื่องตัวนี้ จะใช้ได้แค่สูงสุด สามสิบ นาทีใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็ตั้งไปก่อนนะคะ สามสิบ แล้วเดี๋ยวเรามาเพิ่มอีก สิบห้า นาทีนะคะทุกคน อันนี้เราก็อบต่ออีก สิบห้า นาทีนะคะทุกคน ก็จะเป็น สี่สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มันมืดแล้วนะคะ แสงอาจจะไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าเราอบไปก็ เหลืองสวยงามน่ารับประทานเลยนะทุกคน เดี๋ยววิจะคีบใส่จานนะคะ สีของเขานะคะ ก็สวยเหลืองนะคะ น่ารับประทานเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปีกไก่หมักย่างนะคะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคน เรามาดูในหม้อนะคะ ก็ จะมีน้ำมันของไก่นะคะ เพื่อนๆ ด้านล่างนี้นะคะ ก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูเนื้อไก่นะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ นุ่มเลยนะคะ เนื้อไก่นุ่มนะคะ โอ้ยร้อนนะคะทุกคน ร้อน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 แบบ สุกจากข้างในออกข้างนอกเนาะ นุ่มนะคะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไอวี่ต้องขอตัวลาก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้า